สวัสดีครับ อยู่กับผมสุดหล่อบ่อดินครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายรถเกี่ยวครับ จักเขาเรียกรุ่นอะไรนะครับนี่ ผมก็ไม่รู้กับเขาครับ จักเขาเรียกรุ่นไหนยี่ห้อไหนเนาะ ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ น่าจะเป็นข้าวนาปังนะครับ ได้เกี่ยวเร็วกว่าเขา บิ่งอื่นยังเขียวปัดอยู่เลยครับเนี่ย ข้าวใครสุกก่อนก็เก็บเกี่ยวก่อนครับ เก็บเกี่ยวหนีฝนนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว ไปใกล้ๆ ไม่ได้เลยนะครับ เละนะครับ มีแต่น้ำ ก็ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับผม ในการถ่ายคลิป ข้าวใครสุกก่อนจะเก็บเกี่ยวก่อนครับ ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตของนาปังอยู่เลยนะครับ ส่วนนาปีนี่น่าจะรออีกจัก 2-3 เดือนครับ อีก 2 เดือน 3 เดือนก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนาปี อันนี้รอนาปัง เอ้ย อันนี้เก็บเกี่ยวนาปังก่อนครับ แต่พูดถึงก็หญ้าเยอะนะครับนี่ มีแต่หญ้า หญ้าหลายกว่าข้าวนะครับ จักเขาเรียกรุ่นอะไรยี่ห้อไหนนะครับ รถเกี่ยวรุ่นนี้ผมก็ไม่รู้จักเนาะ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับรถเกี่ยวนะครับ ใครรู้ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แบ่งปันความรู้กันเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ มาแบบนิ่มๆ เลยครับนี่ โอ้ หล่อครับ หล่อ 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 หล่อจริงครับนี่ หล่อๆ เลยครับ เก็บมุมแล้วครับนี่ เก็บมุมก่อนเนาะ แล้วค่อยวิ่ง เนี่ย หล่อๆ เลยครับเนี่ย มาแบบนิ่มๆ เสียงนิ่มๆ เลยครับ ก็ใครมีความรู้เกี่ยวกับรถเกี่ยวบ้างครับ ใครมีความรู้ว่าเป็นรุ่นไหน ยี่ห้อไหนนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบ่งปันความรู้กันได้ครับผม ก็น่าจะเป็นคลิปแรกแล้วครับนี่ที่ผมได้ถ่ายรถเกี่ยวเนาะ ปกติก็ถ่ายแต่หกล้อ ถ่ายแต่แมคโครนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้าน ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกบ้านอะไร ก็อยู่ที่อำเภอหนองกี่ครับ อำเภอหนองกี่ ตำบลเย้ยปราสาท จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ข้าวสุกก่อนก็เก็บเกี่ยวก่อนแล้วครับนั่น ก็เกือบถึงเวลาของรถดำ รถหกล้อ รถแมคโครแล้วครับ เกือบได้เวลาออกมาเฉิดฉายแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วครับ เกือบจะได้วิ่งงาน เกือบจะได้ทำงานแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีงานนะครับ เงียบจ้อยเลยปีนี้ งานเงียบจริงๆ ครับปีนี้ มีกันไหนงานเงียบคือพวกผมหนึ่งครับ เงียบจริงๆ เลยครับปีนี้ ไปนู่นแล้วครับนั่น ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะถึงเวลารถดิน รถแมคโครหาวิ่งดินแล้วครับ เนี่ย ปีนี้เงียบจริงๆ ครับ งานปีนี้ยังเงียบเลย ไม่มีงานวิ่งเลยครับ หกล้อจอดมา โอ้ นานแล้วครับนี่ เดือนหนึ่งมีงานวิ่ง 30 เที่ยว 40 เที่ยว แล้วก็จอดไป จอดไป 2 เดือน วิ่งงานครั้งหนึ่ง 30-40 เที่ยว จอดไปอีก 2 เดือนครับ แล้วค่อยมาวิ่งใหม่ เศรษฐกิจแย่จริงๆ ครับปีนี้ อ้าว ทางนู้นเขาทำอะไรกันนู่น โอ้ น่าจะเอารถตักทอยปูนครับ รถปูนเข้าไม่ได้ คลิปนี้ก็ชมไปบ่นไปเหมือนเดิมครับ มาแบบนิ่มๆ เลยครับนั่น เสียงนิ่มๆ เลย เดินมานิ่มๆ เลยครับนั่น ก็ขอให้ปีหน้าหรือว่าฤดูกาลหน้านี่ ฤดูกาลในการวิ่งดินนี่ ในปีหน้าขอให้มีงานนะครับ ขอให้งานหลายๆ เด้อ เพราะว่าปีนี้ โอ้ ไม่ไหวเลยครับงาน ปีนี้งานเงียบจริงๆ ครับปีนี้ ปีหน้าก็ขอให้อย่าเหมือนปีนี้เด้อ ดีกว่าปีนี้จักหน่อยก็ได้ครับ งานไม่มีเลยครับปีนี้ ปีหน้าขอให้งานดีๆ นะครับ งานมีหลายๆ เนาะ ปีนี้เงียบจริงๆ ครับปีนี้ ถ้ารถมีงวด รถได้ส่งงวดอยู่นี่ก็น่าจะโดนยึดไปแล้วครับ ไม่มีตังค์ส่งงวดเขา เพราะว่างานไม่มีวิ่งเลยครับ เงียบจริงๆ ครับปีนี้ น่าจะเงียบหมดกันครับปีนี้งาน เริ่มเก็บมุมเก็บขอบครับ จะได้วิ่งตรงกลางทีเดียวนะครับ ผมว่าผมอยากลองขับ อยากหัดขับอยู่นะครับ รถเกี่ยว เพราะผมขับไม่เป็นเลยรถเกี่ยวนี่ ว่าอยากลองขับอยู่ จักมันขับยากปะไรครับ ว่าจะหัดขับอยู่ ขับรถเกี่ยวไม่เป็นจริงๆ ครับ อยากลองขับว่ามันขับเป็นยังไงนะครับ ขับยากไม่ยาก ผมว่าผมอยากลองอยู่ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ลองหัดขับจักทีครับนี่ มาแบบนิ่มๆ เลยครับ ไทยเจริญการช่าง นิว 206 เทอร์โบ โอ้ เครื่องยังใหญ่เลยครับนั่น เดี๋ยวผมซูมให้ดู แม่ เครื่องยังใหญ่เลยครับ เครื่องเท่าไหร่เนาะ แต่เขียนว่านิว 260 เทอร์โบนะครับ โอ้ย เสียงหวานจ้อยเลยครับ เสียงอย่างดีเลย โอ้ ได้การครับ เสียงอย่างดีเลย เดินแบบนิ่มๆ เลยครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆ อยู่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเลยครับช่วงนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ